อีกหลังหนึ่งอะแต่พี่เห็นเนี่ยเขาอยู่
แรง
นี่เขาสมัยเหมือนไอ้เข้ใช่ไหม
ติดนั่น อ่าพี่เขาอยากแหยงผิว
เดี๋ยวจมนะไม่ตีจมนะ
ผิวไง แม่พี่เขาบอกว่าเนี่ยไปไล่เขาทำไมเขาเดี๋ยวเขาเอาเงินเอาทองมาให้เราจะได้ปลูกบ้านหลังใหญ่ให้พี่ซีแม่พี่ขายที่ได้30
ที่นี่นะ
10กว่าโล
โอ้โห
10กว่าโลได้เงินมา ล้านกว่าบาท
อื้อหือนึกว่าเยอะ
เหนื่อยยังเหนื่อยเร็วนะ
ล้านกว่าบาท
แปลงเล็กใช่ไหม
พี่
จับนะ
สมัย
เดี๋ยว
อ
กี่ปีแล้วล้านกว่าบาทมั
จับนะ
๋อ
นก็เยอะนะ
อืมสมัย
เออ
เหนื่อย
ก่อน
สมัย พี่อายุพี่อยู่ที่ป.5
โอ้โห โอ้โห
พี่อยู่ป .5
อะไรอ่ะน้ำมันไม่ลึกหรอก
พี่ปลูกแค่บ้านหลังมันเริ่มมา800,000เอง
อืม
พี่ปลูกหลังเนี่ยหลังแบบเนี้ยใหญ่ไม่แต่งสมัยก่อน
บ้า
อืม
แต่งกับน้องตาลเปล่า
แล้วเงินเหลือพี่ก็ไปปลูกไปซื้อที่ที่
ว่ายไปนู่นเลย
ที่มันดันแหลซื้อของอะไร
อืม
เฮ้ยท่าอะไรเนี่ย
แม่พี่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เอาโชคเอาลาภมาให้
ไป
เราไม่รู้เราเด็กอ่ะป .5
อืม ครูชายคนเก่าอ่ะก่อนที่เขาจะย้ายไปอะเขามีเรื่อง มีตู้เฮียนะเนี่ย
อ่า
บอกกันเลยเงินทองที่ไหนตู้เฮียป่าเขา
ใช่ พี่ไม่นั่นเลยพี่ก็เรียกตัวเงินตัวทองแม่บอกเนี่ยแต่เขาเอาเงินเอาทองมาให้เอามาให้จริงๆ
โอ้โห จริง
เขานอนอยู่นั่นน่ะที่มันเปล่าๆไง
อืม
ทางเปล่าๆที่อ่ะที่ซื้อที่ไว้เปล่าๆเปล่า
อืม